สวัสดีครับทุกคน เป็นไงบ้างสองตอนแรกสนุกไหมเอ่ย แล้วนี่ก็ตอนที่สามแล้วเนาะสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นการล่าเกี่ยวกับ Mega Token เนาะสำหรับใครที่ไม่รู้ก็คือ Mega Token มันจะเป็นเหมือน secret ลับอะไรเงี้ยให้เราแอบไปตามหาอะไรเงี้ยเนาะ ก็ผมก็ทำอยู่เหมือนกันรอ live stream เนาะ ถ้าใครดู live stream แบบเต็มก็จะรู้นะครับผม นี่ผมก็ตัดเป็นไฮไลท์ให้ดูเนาะ ส่วนของคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดสาม map นะครับผม คือ SpongeBob Tower Defense แล้วก็ Untitled Tag Game แล้วก็ Pressure นะครับผม ไป ไปดูเลยดีกว่า ฉันจะมาทำ Mega Hunt ของ Pressure ทำไมฉันได้มาอยู่ SpongeBob เนี่ย
มันอาจจะต้องเรียงกันอะ
เชี่ยถ้าอย่างนี้คนไม่รู้เขาทำไงเนี่ย
ก็ไม่รู้ก็ก็คงต้องไปดูโพย
คือ เชี่ย ถ้ามันเรียนอย่างนี้คือยากนะ
ก็ยากไหม
คือ คือเขาไม่รู้ คือถ้าคนที่ไม่ดูเลยอ่ะ คือไม่รู้เลยเว้ย ฮะ
อืม
โอเคเจอประตูแล้ว เข้าไปเลย
เออดูเหมือนง่าย
อืม น่าจะเสร็จไวอยู่ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะวิ่งไปดู Pressure Pressure ถ้าทำได้ก็ทำ ถ้าทำไม่ได้ก็อาจจะต้องไป Untitled Tag Game ก่อน
น่าจะกิน
อ๋อ โอ้โห ท่า ฮะ เหรอ โอ้โห เชียร์แถวเลยสุดมัน โอ้
แล้วก็ต้องเล่น
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ต้องเล่น
มาจากฝั่งนู้น โอเค เชี่ยตัวอะไรบ้างวะเนี่ย อ่า
ถ่ายถ่ายไปเลย
โห แย่ละ ไอ้เหี้ยเจหุ่นยนต์ ไม่จริง อ๋อ อีรักอีรักมึงกำมาอยู่เลย
เอออยากอะไรกันเลยวะ
อ๋อ
ปกติดีนี่ ดูอะไรเยอะแยะ
จริง
หลอน
เสพติดสื่อเยอะเกินไปหลอนเลย
ต้องหาแมปเนี่ย
อืม
ที่
นัดนัดเคยเล่าให้ฟังละ
ที่มันมีอันนี้
มันจะสุ่มเกิดตามแมปใช่ไหม
ต้องต้องหา ทางมิติ
กูจะหานะ แบบเหมือนเข้ามาแป๊บเดียวเจอเลย
อะไรนะ
โอ้ เปลี่ยนแมปแล้ว สองแมปแล้ว
ไหนมันทำยังไง
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นวิ่งเข้าไปแปดเจ็ด
เป็ด ฮึบ
กี่ เฮ้ย เฮ้ย เข้าไป
อืม
อืมทันพอดี
เชี่ยโคตรไวอ่ะ เฮ้ยแล้วก็เชครับที่สี่ ฮะ
เออ
ใช่เหรอเดอะเชนเหรอ
ไม่มี มีมีสามอันเลย
เฮ้ยมันมันมีอีกอันนึงที่อันนี้อันนึงอีกอันนึงเป็น secret ไม่รู้ว่า map ไหน แต่ถ้าเป็นเชนนี่ฮานะ โอ้
มาแล้ว
เชี่ยโคตรไวอันนี้แหละเกมอ่ะ เชี่ยดันเจอพอดีด้วยโคตรตึง ว้า โอ้ อุ้ยเจอไวแย่อุ้ย เอาจอดำเลย
รอ
โอ้โอ้ โอ้
เนี่ยอะไร
อ่ะ โอ้ แวร์ใหม่ เชื่ออยู่ได้ เออ
จับ
โอ้ตื่นแล้วสินะ อ่ะให้ฉันเปิดไฟให้นะ โอ้โหไฟสีแดงด้วยโอ้โหหน้าโคซิกมาเลย ฉันชื่อว่ากาย อ่ะนายนั้นพาลูกอ่ากระจกห้องออฟฟิศฉันมาและฉันจะบอกว่า ไม่เคยมีพนักงานคนไหนที่เคยเจอหน้าฉันจริงๆเออใช่ป่ะ อ่าฉันจะให้งานอ่าพิเศษกับนาย อ่าฉันจะเปิดไฟให้อีกอีกดวงนึงให้นายโอเคดวงไหน อ่าจะใช้เวลาสักสักแป๊บนะ อ่าดีขึ้นเยอะ อ่าจะสู่ big business อ่า ฉันบอกว่านายจะทำความคุ้นเคยกับอ่าห้องผู้ perfect นายมาได้ทางจากพอดีเลยอ่ะ นายก็เห็นว่ามันมันบางสิ่งที่ฉันต้องการ higher up say and many bit foul but this one แต่อันนี้ จะสื่ออะไรเนี่ย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พิเศษมากจริงๆ Oh, sorry, I should be terminal somewhere in your station. ฮะ โอเค ก็คือ The Guy มันต้องการหาโทเค็น แล้วเขาจะให้เงินหนึ่งล้าน ยู เอส ดี กับเรา
ชั้นสอง
อ๋อ
เป็นเมกาโทเค็น
โอเค เป้าหมายของเราคือบอกว่าให้เราอ่ะคุมโดรนแล้วตามหาโทเค็นให้มัน แล้วมันจะให้หนึ่งล้าน เชี่ยนี้ใช่ Untitled Tag Tag Game จริงไหมเนี่ย กำลังเชื่อมต่อ โอเคงั้น Loading area เดียวโอเค
อ๋อเราเป็นโดรน
ใช่
เรา
โอเค เฮ้ย แล้วกุ้งฉันอยู่ไหนอะอยู่นี่นะ
Attention, inmate fifty A. Remain in place as personnel arrive. Consequences will be decided upon arrival. Inmates fifty A through fifty E are now on a ten-minute break.
เฮ้ย
Have a good break, bro. See you in like thirty.
เฮ้ย
Man, am I? Yo, dude, do you need... Dude, I heard they got pizza.
To all inmates, please ensure you are back in your cell by the end of your ten-minute break.
โอ้ ยามี
Yo, an alert, whoever. Yeah, it's, yeah, it's, yeah. Hey, what are we talking about, guys?
อ่า
Oh, dude, what do you want?
ฟัง
Are you?
ต้องหาทางไป reactor โอ้โห ใช้ไขควงสะเดาะ อืม โอเค ทางนี้ทางตัน
Yo, Mister Scientist guy,
Miss.
uh, I know this is our drill.
อืมโอ้ย
Oh! Security!
โอ้ยไม่ no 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 no
Hey, wait! Get off of me! Will you calm down? What?
บอบอ
Huh?
บอกอ่ะไอ้คอยคอยจะไปแล้วนะคอยจะไปแล้วนะบอ
Oh. I'm guessing you probably want to shut that thing down.
อ๋อ
Honestly, I hate my job, so whatever. The reactor is mainly composed of three sectors.
ต้องหาทางเข้า reactor
You are in communications.
ตอนนี้อยู่ ห้อง communication
Those two little things on either side are airlocks. They should let you pass to the other sectors.
ต้องเข้าให้รอบ สอง ฝั่ง
Unfortunately, you'll need a key card, but there's probably one lying around here anyway. Oh, I wouldn't recommend the left bridge. It collapsed during a recent test.
อ้าวไม่ได้ไป ทางซ้ายวะ
The coolant sector is lightly guarded, so it shouldn't be much of an issue.
ต้องไปทางขวา
Your job here is to redirect power and shut down the aerators.
ไป
This should trip our emergency systems and send an evacuation tram your way.
อ่ะ ต้องขึ้นไปทราม
That tram should take you to the turbine sector.
อ่ะ
I'm not over there much, but I rarely see anyone come in and out. You'll need to overload the turbines.
อ่ะ
High power and no coolant isn't great for the reactor. I don't know what they use to power that thing, but it's pretty sensitive.
โอเค เข้าใจ ได้
I'd put in my two weeks, but I'm not sure there's gonna be an H R by the time you're done. Peace.
โอเค
Can any of you guys understand?
โอ้ยโอ้ยเฮียเอาเจอปุ๊บ
มันจับได้ด้วย
เชี่ยคือต้อง take down ทั้งนั้นอ่ะเอา Assassin's Creed โอเคตอนแรกจะสันตินะเอาลองการคีย์การ์ดก็ screwdriver ก็อยู่นี่
มันตายแล้ว
แล้วอย่างนี้ตรงนี้จะผ่านไงวะ
ก็ถ้าวิ่งมันอาจจะหันมาแต่ถ้าเกิดค่อยๆย่องตาก็
โอ้โห
Stop where you are.
โอเคสุน่าจะต้องไปฝั่งนู้นก่อน
มาเยอะเลย
อ๋อไม่ต้องคีย์การ์ดอยู่นี่อ๋อนี่เข้ามาเลย
มันมีคนเฝ้าแล้วนะ
เออวะเฮ้ยไม่ละ
มันหันมาแน่
Who goes there?
ไม่มี
Okay.
มันอ้าว
Put your hands up.
มีก่อนอย่าเพิ่งวิ่งใส่มันต้อง stealth ด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยละแบบกูแบบสปาดีอย่างเงี้ย
เลย
โอเคสุด stealth ได้ไม่งั้นไม่ไม่ซักปลาแล้วกัน
มันหันนะ
บอก
ให้มันเดินออกไปก่อนอย่าเพิ่งเออขึ้นไปเลยแปลว่าควรที่จะไปเอ่อ
โอ้ยเหี้ยจิ้มไม่ทัน
ต้องจิ้มมันก่อน
ต้องเบอร์กะโหลกมันใช่ไหม
เออ
เชี่ยกูโดนจับกี่รอบเนี่ยรัด
ใช่
แซวนี่กูกูเป็นโจรไม่ได้ทั้งเนี้ย
ใช่เป็นมานานละ
เหี้ย
ไม่ควรเป็นด้วยนี่
That was weird.
สภาพนี้
Who goes there? Oh, he's probably sick or something.
เฮ้ย
หายไปละ
เฮ้ยเพื่อนมึงลงไปตรงนั้นนะ what the fuck โอ้เพื่อนโดนเบิร์ดกันโหลกไม่สนใจเลยไปก็ได้ อืม เชี่ยโคตรเจ๋งอ่ะ โอเคแล้วก็ไปทางนู้น อ๋อโคราชนี่เปิดไม่ได้อุ้ย เห็นปะน่ะ
ไม่เห็น ระยะมัน ใกล้อยู่
เบิร์ดกันโหลกก่อนเลย เอางงเพื่อนลงไปนอน
Yo, are you good over there?
เบิร์ดกันโหลกเอ้า
Can't be here!
ไม่โดน ดีไม่โดนที่ต้องมัน ต้องใกล้ๆอ่ะต้องใกล้
Two hours later.
Michael, is that you? Michael?
ไม่ใช่ไมเคิลโว้
You keep it down?
อืม ต้องไปทางไหนวะ Tram of Line ต้องลองไปสะพาน เชี่ยเกมทำมาดีอยู่เนี่ย ใช่เหรอ โอ้โห ขึ้นยังไงเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ ร้านอันนี้คือเกม Roblox นะเนี่ย
Manual override of coolant power to tram initiated.
โอเค เปิดไฟแล้ว Zipline โอ้ย ฮึบฮึบ เฮ้ย ไม่ทางนี้นี่หว่า ลืม ฮึบฮึบ น่าต้องไปไอ้ production ก่อน อืมปลากลัวนี้บอกเลยของชอบ เอาเฮียไม่ใช่ของชอบแล้วขี้โม้ อืม แล้วขึ้นทางไหนเนี่ย เอออ๋อ น้องไงต่อวะ เคลียร์ละงูแล้ววะ มัน มันให้สวิงไปไหนวะ สวิงเอ้าไม่คืนอีก ฮึบอืม โอ้ โอเคได้ละ มาตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบโอเค
Manual override of aerator system initiated. Attention! Coolant systems catastrophic failure detected. Please evacuate to the nearest tram.
สวัสดีเพื่อนไปละ
Please keep your hands, feet, and all of your personal belongings inside the tram.
เชี่ยเอ้ยนายเรียเตอร์ โอ้ ไปเลย สไลด์แบบ Warframe Overload เลย overload ให้หมด อ่าได้ละ
Manual override of turbine system initiated.
Overload เลย อ้าว
Attention! Code red.
เอาละ เลย
Coolant and turbine systems have catastrophically failed.
ว้า โอ้ยโอ้ย ว้า โอ้โอ้โอ้ เชี่ย นี่นี่ใช่เกมปากวัว ที่กูเล่นก่อนหน้านี้ไหมเนี่ย โอ้ เฮ้ย อ่ะ เอ้ย จำไม่ได้ว่าเราตกลงกันไว้ โอเคอ่ะ เฮ้ย อืม ไม่ให้ครับขี้โม้
แอนิเมชันเน่
จริง ว้า โอ้ยเอาวิ่งเลย เชี่ย เชี่ยชาววิ่งหนีสุดตึง ไม่ยิงประตูไม่ได้
Reactor meltdown. Ten, nine, eight, seven, six, five,
โอ้
three.
ว้า เชี่ย ร้านเรียกฮามิมาดิ
ถ้ามันมีมา
ปลากลัวปลากลัวที่จริงใจอ่ะ เอ้ย โคตรเร็วอ่ะ โอ้โหโดนมาเป็นฝูงเลย เฮ้ย เตะบอลก่อนเลย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ โอ้อะ เยี่ยมเลยเตะบอล เชี่ย ชึบอืม เฮ้ย อืม ทางไหนต่อวะ อ๋อรอรอ อ้าว อ่าอีเดโบยอ่ะ โอ้โห อ๋อสไลด์ได้ โอ้ bye bye เอาโอเคไปเลยน้อง Containment Base The Hunt Mega Edition ถูกสร้างโดย Untitled Tag Game by เค เอส โหรายชื่อแล้วเราทำอะไรได้บ้างต้องดูอ่ะโอเค เฮ้ยแต่รู้สึกตื่นเต้นอ่ะอันเนี้ย
อ่ะต่อไปก็อ่าอะไรประมาณนี้
อ่าต่อไปได้ Pressure แล้วแต่รู้สึกตื่นเต้นอ่ะเนี่ย ไม่คิดว่าจะเล่นนะ แต่ตื่นเต้นมาก ถ้าเทียบ SpongeBob Pressure ก่อนหน้านี้นะ รู้สึกว่า Pressure มันน่ากลัวใช่มันทำให้ตกใจได้แต่อันนี้รู้สึกตื่นเต้นอ่ะ เหี้ย
เอาแล้วก็ตีไปทำไมไม่ก็นี่
อ๋อ
เดี๋ยวมีดแทงเลย
เออ
เออ
แล้วก็ อืม โอเคเดี๋ยวเอ้ยก่อนไป ตรงนี้ California girl is this is after they see you that keeps on top up and get so hot this is unstoppable อ่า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  พูดตรงนะฉันรู้สึกอาย ตกใจมากเลยที่นายมาได้ไกลขนาดนี้แล้วก็อ่าแล้วมีใครได้บอกนายมาอ่ามีใครบอกทางมาปะเนี่ย อ่านี่คืออะไรว้าว แล้วเราเข้าไปไง อะไร อ๋อ มันบอกว่าโอ้ย เมื่อกี้มันบอกว่าถ้าอยากจะเข้าไปในวอลอ่ะทำตามที่มันบอก แลกกับแลกกับการคือมันจะทำโชว์ ไม่ได้ถ่ายรายการอะไรไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่ใน Mental Extraction นะ เชี่ย ตัวที่เขาคุยเราก็ไม่รู้นะว่าคือใครอ่ะ
มันเสียงมันเหมือนใครวะ
ไม่ไม่เหมือนใครสักคนเลยสลิปก็ไม่ใช่
อืม อาจจะเป็นตัวละครลับอีกตัว
จริง โอ้ยกลับมาอีกแล้ว อ่ะโอเค อ่ะ โอ้โห โชว์ได้เริ่มแล้วที่รัก เป้าหมายของเราคือเราต้องเก็บเหรียญ ให้ครบสามสิบ โดยที่ไม่ถูกไอ้เหี้ยนี้ฆ่าด้วย โอ้ เชี่ยรัดมันจับเวลาด้วย
อืม
มีตัวมันเหมือนมีตัวไกลๆอ่ะเหมือนเหมือนมันกำลังจะลอยเข้ามาอุ้ยอ่ะ
ระวังต้องดูดีๆ ถ้าไอตัวนั้นอยู่ใกล้ห้ามหันหลังเลยค่ะ ห้ามละสายตาเลยค่ะ
เราต้องเก็บ fragment แล้วมันเนี่ยเห็นปะมันมีตัวตัวแบบนี้อ่ะตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
เหมือนตัวในจินตนาการเลย
เออ
โอ้ย ห้ามละสายตา
เก็บสิโว้ย
ค่อยๆเด้ ยืน
งู เชี่ยมันใกล้มากอ่ะ ตัวนั้นอ่ะ
ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ดูดิรอบจอมันมีสายตาเต็ม ไอ้ขานี่ก็ ต้องรอเวลา
ครบ อ่าครับ อ่านี่คือได้ฟุตเทจที่ต้องการแล้วแล้วก็นายไปแล้วเจ้าปรสิต
เนี่ยอันนี้คำสั่งใช่ไหมเนี่ย
อ่า ใช่อ่า
เก็บเลย
อ่าแล้วก็มา รับสิ่งที่เราตกลงไว้
มันเป็นใครว่ามันมาทำไอ้นี่
ไม่รู้
ทำคอนเทนต์เรา
เชียร์ content creator คนไหนเนี่ยชิมหายละ
ความ
กล่องนั้นนะ โอ้โห ลงท่อไปเลยใช่ไหมโอ้
เนี่ย
อ้าว โอ้ เนี่ย มาถึงวาลแล้ว เชี่ย
เป็นคนเขาไอ้เหี้ย
สัญลักษณ์ดูรู้เลยอะ
อืม
อุบาเชต มันสร้างอะไรขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่ใช่แลบแล้วมั้งเนี่ย
มันสร้างต่อที่แกเข้าไปข้างใน
ความลับเพียบ อะไร
มันลึกกว่าใต้น้ำอ่ะ
โอ้ โอ้
ต่อไป เนียนเนียน
โอ้
ไอ้จริงวะเนี่ยไอ้อ่ะมึงจะให้จริงวะเนี่ยอย่าบอกว่าเฟสสาม
ดี Open Port
Take my hand.
จับมือฉันไว้ ฮะ อย่างนั้น Take my hand ชิเมน ยินดีด้วย ก็จบไปแล้วผมกับตอนที่สามเป็นไงบ้างสนุกไหมเอ่ยถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe แล้วแชร์เพื่อนๆดูนะครับผมแล้วส่วนตอนที่สี่ก็จะนั่งตัดต่อไปเนาะ แล้วเป็นไงบ้างกับ Untitled Tag Game รู้สึกว่ากินใจไฮไลท์อะไรงี้หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้วยเนาะส่วนของ Pressure ก็อ่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากผมเลยตัดมาได้แค่นั้นเนาะส่วน SpongeBob ก็อย่าไปพูดถึงมัน แต่ตามนั้นแหละครับผมก็ขอตัวก่อนนะครับทุกคนพักผ่อนครับ